ทำลายปอด ไอเรื้อรัง หายใจลำบาก
สนใจไปเล่นต่อ มีเว็บให้แล้ว G2G123 และตามที่ขึ้นอยู่
ไอระเหยจากบุหรี่ไฟฟ้าก็จะมีขนาดเล็กกว่าบุหรี่ปกติทั่วไป จึงถูกสูดเข้าไปในปอดได้ลึกกว่า จับเนื้อเยื่อปอดแล้วก็ดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้อย่างรวดเร็ว ยากที่ร่างกายจะขับออกมาได้หมดค่ะ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นโทษของบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ที่มีผลต่อร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางระบบหายใจ ระบบหลอดเลือดและหัวใจ ระบบประสาทและสมอง แล้วก็ระบบสุดท้ายก็คือระบบทางเดินอาหารนะครับ
ทดลองกับหนูนิโคตินแค่เพียงเท่าไหร่ หนึ่งหยด หนึ่งหยดทำให้หนูตัวเท่าไหร่ตัวเล็กนิดเดียวใช่ไหมคะตายได้แล้วทีนี้อันนั้นคือสารบริสุทธิ์แต่ว่านิโคตินที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าก็คือเป็นสารที่นำมาผสมแล้วก็จะค่อยๆทำลายร่างกายของเราใช่ไหมคะบุหรี่ไฟฟ้าแล้วต่อไปการพนันออนไลน์เราสมควรเล่นไหมพนันออนไลน์ พนันออนไลน์มีผลเสียไหมคะมีผลเสียก็คือทำให้เราเป็นยังไง เสียเงินใช่ไหมคะเหมือนว่าถ้าติดการพนันออนไลน์เยอะๆอาจจะเสียทรัพย์สินได้ใช่ไหมคะขายบ้านขายรถเพื่อไปเล่นการพนันออนไลน์ดังนั้นเราสมควรที่จะเล่นไหมคะ ไม่สมควรให้ทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้เพื่อนนะถ้าคนไหนเล่นเนี่ยบอกว่าห้ามเล่นนะเดี๋ยว คุณจะเสียทรัพย์สินไปมากกว่านี้